สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์นะคะ ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 คณะศิลปศาสตร์เอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ พิมพ์เลือกที่จะเรียนกับจุฬาติวเตอร์นะคะ เพราะว่าได้ไปสอบถามรุ่นพี่ที่สอบ IELTS จะได้คะแนนดี และตอนนี้ก็ได้ยื่นไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วนะคะ รุ่นพี่ก็แนะนำให้ไปติวกับที่จุฬาติวเตอร์นะคะ จริงๆ ส่วนตัวพิมพ์นะคะ ก็ได้ไปดูรีวิวการเรียนที่จุฬาติวเตอร์ใน YouTube รวมไปถึงได้เคยกดติดตามเพจ Facebook ของจุฬาติวเตอร์อยู่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้มั่นใจที่จะเลือกเรียนกับจุฬาติวเตอร์มากยิ่งขึ้นค่ะ พิมพ์ลงคอร์สเรียน IELTS กับจุฬาติวเตอร์ค่ะ แน่นอนค่ะ ข้อสอบ IELTS นะคะจะมีทั้ง part ฟัง พูด อ่าน เขียน แล้วก็รวมถึงตัวข้อสอบก็จะมีความยากอย่างที่เราเคยได้ยินมาค่ะ แต่ว่าตอนนี้พิมพ์ติวกับจุฬาติวเตอร์ค่ะ คือแบบไม่มีความเครียดเลยค่ะ เพราะว่าทางติวเตอร์ใจดีเป็นกันเอง ให้ทั้งเทคนิคดีๆในการทำข้อสอบ ให้จับเวลาจริง ให้ลองทำข้อสอบจริง รวมถึงได้ฝึก part ฟังและ part พูดกับอาจารย์ชาวต่างชาติด้วย และยังได้คำศัพท์เยอะมากนะคะ ทั้งคำศัพท์ที่สำหรับไปสอบ IELTS แล้วเราสามารถนำศัพท์ตรงนี้นะคะ ไปสอบกับสนามสอบอื่นๆได้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าพิมพ์จะเรียนเอกภาษาอังกฤษนะคะ แต่ว่าก็ยังมีบางจุดที่เราผิดพลาดหรือว่าหลงลืมไป แต่ว่าทางติวเตอร์ก็จะให้พิมพ์ได้ฝึกฝนบ่อยๆ ได้ทบทวนบ่อยๆ แล้วก็ตอนนี้ก็คิดว่าพร้อมที่จะได้ไปลงสนามจริงแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจและอยากมีความมั่นใจเต็มร้อยในการไปสอบเหมือนพิมพ์นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE @chulatutor ค่ะ